สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis 1.8 ESport นะคะ ปี 2016 ราคา 429,000 บาทนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ฟางมาถ่ายอัปเดตสต็อกให้ดูก่อนเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ สวยๆเลย ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 5 กไก่ฮนกฮูกนะคะ 8374 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมพร้อมกับสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone แม็ก two-tone ขอบ 17 นะคะ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนค่ะ ทั้งคันเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ เพจรถนะคะ ก็ยังคงติดอยู่ชัดเจนนะ ภายในจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทรงสปอร์ตค่ะ เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะคะ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานค่ะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 180,000 กว่าโลนะคะ ลูกค้า ราคา 429,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทค่ะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็ได้เป็นสปอยเลอร์ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตัวอักษรติดอยู่ครบทุกตัวนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ทำสปารถใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ร่องรอยการใช้งานนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แต่รับประกันไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับประกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ เลขไมล์นะคะ 189,626 กิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังค่ะ เครื่องเล่น CD ได้เป็น Air Auto นะคะคันนี้มาพร้อมกับ Air Auto เบาะก็ตามการใช้งานเลยนะคะ มีย่นบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีฉีกขาดเลย เดี๋ยวเราทำการสปารถนะคะ เราก็ปรับสภาพรถให้ฟรีนะคะ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวฟางพาดูด้านหลังนิดนึงนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลัง มาพร้อมถาดรองสัมภาระนะคะ ด้านในมียางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์ครบเลย รอยซีลนะคะ สีเปลือกไข่ หัวน็อตนะคะ ลูกค้า เดิมๆเลย รอยซีลนะคะ ซีลเดิมโรงงานนะคะ ไม่แข็งนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระจกเดิมทั้งคันเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะล้อแม็กขอบ 17 มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้นะคะ สีขาวเกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์ 180,000 กว่าโลค่ะ ราคา 429,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ก่อนจากไปวันนี้นะคะ ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ